สวัสดีค่ะ ทิพย์กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ มาทุกๆครั้ง ที่เจอทิพย์นะคะ จงลุกขึ้นมา ขยับร่างกายนะคะ ชวนทุกครั้งนะ เออทำตามทิพย์หน่อย
ไปหมด
ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่าง
เราคนโชคดี
ไม่ได้ลองทางนะความสุขเรา
โอ้ยโอ้ยโชคดี คิดดีทำดี
ได้มีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมี
ทำถูกวิธี
ง่ายง่ายชิวชิว
โชคชะตามาด้วย ขอให้รวย
ขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยเงิน
ทองมากมายรวยด้วยน้ำใจนะมีสุขอุรา
เบิกบานใจ
มีสุขหนักหนาด้วยกันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีได้ขวางคนกำลังแห่งดีไปหมดสดทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง
ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจและร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมี
แห่งกับเขา เออ อ้าวเรียกพลังงานด้านดีให้กับตัวเองกันจ้าที่รักจ๋า
ขอให้รวย
เงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวยให้รวย
ขอให้รวยด้วย ลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ ตัวเอง ชะตาขา
ชีวิตสุดปังไม่มีได้ขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมดสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีเงิน
กับเขา ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปังไม่มีได้ขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมดสดทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสีย
ร้องไห้ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะอย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง
แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
อ่า วันนี้นะคะต้องลุกขึ้นมานะคะสร้างชะตาให้กับตัวเองนะคะอย่ายอมแพ้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะทุกอย่างมันแค่มาบั่นทอนความรู้สึกเราอ้าวมาทำให้เราเครียดเราทุกข์แค่นั้นเองนะคะมันแค่เป็นบททดสอบเท่านั้นนะคะมันเป็นแค่บททดสอบของชีวิตถ้าวันนี้เรายอมแพ้นะคะนะแสดงว่าเรานะคะยอมแพ้กับโชคชะตาที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองแต่ไม่ได้ลุกคิดอะไรนะคิดที่จะลุกฟันฝ่านะแล้วก็สร้างโชคชะตาให้กับตัวเองนะคะวันนี้เนาะเอออยากจะมีชะตาชีวิตที่มันขาขึ้นแน่นอนค่ะเราต้องลงมือทำนะคะนะนั่งเฉยๆนะคะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะวันนี้ลองลุกขึ้นมาดูนะคะลองลุกขึ้นมาทำอะไรที่มันแปลกใหม่นะคะแล้วคุณจะเกิดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอ่ะชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอนนะคะโอเคสวัสดีค่ะน้ำทิพย์ราชประสิทธิ์นะคะนะวันนี้ทิพย์ก็กลับมาเจอกับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะ เออนะต้อง <laughs> เออด้วยด้วยว่าอากาศมันก็ร้อนนะคะเพื่อนๆเนาะเอออากาศมันเริ่มเปลี่ยนนะบางครั้งมันร้อนมากจนปวดหัวใช่ไหมเออนะเราต้องแบบ ต้องแบบควบคุมตัวเองด้วยนะคะไม่ว่าอะไรก็แต่ที่เข้ามากระทบเรานะคะเราต้องพยายามควบคุมสิ่งเหล่านั้นให้ได้ด้วยนะคะนะอ่ะโอเคนะคะจากอดีตสาวโรงงานนะคะวันนี้ลุกขึ้นมาในโลกออนไลน์เพราะเป็นคนหนึ่งที่โดนผลกระทบเนาะเพราะว่าอาทิตย์อ่ะเขาเรียกนะจบบทบาทหน้าที่ตัวเองนะคะจากการเป็นสาวโรงงานออกผันผันออกมาเป็นช่างตัดผมนะได้แค่ประมาณ ห้าหก เดือนโควิดมานะคะแต่วิกฤตมันมาพร้อมโอกาสนะวิกฤตมันมาพร้อมโอกาสค่ะมันทำให้เราเนี่ยเริ่มผันตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์เพราะเราเริ่มมองเห็นอะไรบางอย่างว่าวันนี้จะอยู่ได้นะคะในยุคนี้ต้องเป็นออนไลน์แน่ๆนะเพราะผู้คนกลัวโรคภัยผู้คนไม่กล้าออกไปเจอใครนะคะด้วยอาชีพที่ทิพย์ทำนี้ก็คนกลัวค่ะไม่กล้ามาตัดผมก็มีเนาะมันเลยทำให้เราต้องเริ่มพลิกผันเปลี่ยนตัวเองว่าเฮ้ยจะหาอะไรให้กับชีวิตตัวเองจนได้พาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์ณปัจจุบันนี้นะคะทิพย์ก็ลุกขึ้นมาเป็นนักการตลาดให้กับแพลตฟอร์ม Crowd วัน นะคะเป็นแพลตฟอร์มที่ เขาเรียกอะไรอะทำอยู่กับบ้านได้ทำบนมือถือทำควบคู่ได้กับงานทุกงานนะคะใครชอบเขาเรียกอะไรใครชอบออนไลน์ตัวไหนคุณทำเลยค่ะแต่วันนี้เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราจะอยู่ในยุคนี้ได้เราต้องอยู่กับโลกออนไลน์เพราะว่าเงินนะคะเงินรายได้ต่างๆมันพลิกขึ้นมาบนโลกออนไลน์แล้วคุณเห็นไหมว่าโควิดมาเนาะใครที่ปรับตัวทำอาทันนะปรับตัวทันก็สามารถอยู่รอดได้แต่คนที่ปรับตัวไม่ทันก็ล้มระเนระนาดถึงกับเจ๊งกันไปเลยทีเดียวนะคะอย่างตัวทิพย์เองทิพย์ก็มีผลกระทบนะคะจากที่ว่าต้องเช่าร้านเนาะทิพย์ต้องยุบกิจการนะคะยุบกิจการตัวเองแล้วก็ขนอุปกรณ์นะคะมาเปิดที่บ้านเนาะเป็นกิจการเล็กๆของตัวเองนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะสู้กับค่าเช่าที่แบบว่ามันก็ค่อนข้างจะสูงในขณะที่ลูกค้าของเราลดลงลดลงลดลง มันเลยทำให้เราต้องตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตนะคะ วันนี้ไม่เอาเวลาไปนั่งเครียดไม่เอาเวลาไปนั่งทุกข์ไม่เอาเวลาไปนั่งบ่น เพราะอะไรคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เมื่อวันนี้ควบคุมไม่ได้ แล้วจะไปนั่งทู่ซีเสียเวลาอยู่กับสิ่งนั้นทำไม สิ่งที่ควบคุมได้คือวันนี้เราจะลุกมาทำอะไรให้กับตัวเองนะคะ วันนี้เราต้องรู้แล้วว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้แล้ว แบบนี้มันไม่โอเค เราก็แค่หาหนทางใหม่นะคะ เราก็มองหาหนทางใหม่แน่นอนมันเลยทำให้ทิพย์ต้องพาตัวเองเข้ามาในโลกออนไลน์ เพราะโลกออนไลน์มันทำอยู่กับบ้านแบบนี้อ่าอยู่กับบ้านแบบนี้นะคะ อยู่ในจอมือถือแบบนี้ ทิพย์เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นชาวนาชาวไร่เออจะอยู่ตามสวนตามป่าตามเขา ถ้ามันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันทำได้หมด และออนไลน์ในยุคนี้มันก็ง่ายกว่ายุคเก่าๆเยอะมาก เมื่อก่อนแบบเขาเรียกอะไรอะ ไปส่งสินค้าทีโอ้โหยากลำบากเหลือเกินแต่สมัยนี้เป็นไงคะ มีบริการส่งสินค้าให้แล้ว หรือไม่ก็สินรถรับสินค้าเข้าไปถึงหน้าบ้านเลย โดยที่คุณไม่ต้องไปขนกระเตงกระเตงไป จริงไหม เห็นไหมว่าทุกอย่างทุกวันนี้ทุกอย่างมันอำนวยความสะดวกเราเยอะมาก มันอยู่แค่ว่าวันนี้เรามองเห็นโอกาสมันหรือเปล่า เราเห็นโอกาสที่มันเข้ามาไหม เรายอมเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือเปล่า เรายอมลงมือทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำแล้วหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนาะ มันเขาเรียกอะไรอะโลกมันเปลี่ยนไปแล้ว เราต้องตามให้ทันโลก ถ้าเราตามไม่ทันโลก เออ เราจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในยุคนี้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นออนไลน์มันคือตัวเลือกที่โคตรดี เออ เราต้องพูดแบบนี้นะ เพราะออนไลน์คุณไม่จำเป็นต้องใช้วุฒิการศึกษาใดๆนะคะ คุณไม่ต้องมีวุฒิใดๆทั้งนั้น คุณอายุเท่าไหร่ คุณก็สามารถทำได้ คุณจะปลดเกษียณแล้ว คุณก็ยังคงทำได้ ในขณะที่งานบางงานจำกัดช่วงอายุ จำกัดรายได้ จำกัดวุฒิ โอ้โห เยอะแยะเนาะที่เขาจะจำกัด ในขณะที่เป็นไงคะ คนใช้แรงงานน่ะ มันเยอะค่ะ มันเยอะมากกว่าความต้องการของ อ่า อุตสาหกรรมต่างๆ จริงไหม แต่ในวันนี้ออนไลน์มันคือตัวโล-ตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากนะคะ มันคือตัวเลือกที่แบบ มันไงอ่ะ มันคือทางรอดแล้วอ่ะ มันไม่ใช่แค่ทางเลือกแล้ว เพราะวันนี้ออนไลน์มีทุนหรือไม่มีทุนก็สามารถทำได้ มีความรู้หรือไม่ความ ไม่มีความรู้ที่เป็น อ่า ปริญญา คุณก็สามารถที่จะมาเรียนรู้วิชาที่เกี่ยวกับ ออนไลน์โดยเฉพาะได้ แล้ววันนี้มันมีให้เรียนเยอะแยะมากมายหลายช่องทาง มีครูมีโค้ชคนที่ประสบความสำเร็จ เขาออกมาแบ่งปันกันเยอะแยะ มันอยู่แค่ว่าวันนี้เรานั่นแหละมองเห็นไหม ถ้ามองเห็นก็ปรับเปลี่ยนตัวเองให้ทันโลกนะ โลกยุคนี้มันไปยุค ห้าจี มันเป็นโลกยุคโซเชียล วันนี้ทำไมทิพย์ต้องขึ้นมาแน่นอนค่ะ ทิพย์ขึ้นมาเพื่อที่จะแย่งพื้นที่ อ่า แย่งพื้นที่นะคะ ในโลกออนไลน์ให้กับตัวเอง ถามว่าแย่งยังไง อ้าว แน่นอนค่ะ คุณมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหม สื่อโซเชียลทุกอย่างที่อยู่บนมือถือของคุณนั่นคือหน้าร้านที่คุณมีสิทธิ์ใช้โดยที่ไม่มีใครสามารถมาแย่งคุณไปได้อยู่แค่ว่าวันนี้คุณลุกเอาสื่อเหล่านั้นมาสร้างรายได้ให้กับคุณไหมหรือว่าคุณแค่เอาไว้ดูหนังฟังเพลงอ่ะคุณเอาไว้เล่นเกมนะเออเอาไว้เขาเรียกอะไรดูซีรีส์แค่นั้นหรือเปล่าแต่ถ้าวันนี้เรามองว่าเฮ้ยในเมื่อโทรศัพท์มือถืออ่ะมันคือออฟฟิศที่จะสามารถเคลื่อนที่ไปกับเราได้ทุกที่แค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่ะ แสดงว่าเนี่ยทำให้เราสามารถทำงานที่ไหนก็ได้ จริงไหมเห็นไหมถ้าเราเริ่มคิดแบบนี้เราจะเริ่มมองเห็นหามองเห็นหนทางว่าเฮ้ยวันนี้เราจะลุกขึ้นมาใช้สิ่งเหล่านี้สร้างรายได้ให้กับตัวเองได้อย่างไรนะคะอ่าอ่าสวัสดีค่ะโค้ชไพศาลนะคะนะพี่ไพศาลนะเออนะเรียกโค้ชก็แปลกๆนะเคยเรียกแต่พี่นะคะนะนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะมาแล้วมาแล้ว ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะโอเควันนี้เนาะเราต้องปรับเปลี่ยนให้ทันโลกอ่าเราต้องปรับเปลี่ยนให้แบบว่าให้อยู่กับณปัจจุบันให้ได้อย่ามัวคิดว่าเอ้ยฉันน่ะแก่ไปอ่าฉันนะไม่มีทุนฉันจบน้อยสิ่งเหล่านี้จงตัดออกมาซะเพราะอะไรเพราะวันนี้มันเกี่ยวกับสิ่งที่ทิพย์นำมาแบ่งปันให้ เมื่อเช้านี้นะอ่ะเมื่อเช้านี้นะคะได้นั่งฟังเนาะนั่งฟังกับอ่ะโค้ชครูที่เขาออกมาไลฟ์สดนะแล้วสิ่งหนึ่งเนาะที่แบบว่ามันสะดุดในความรู้สึกเราก็คือเขาบอกวันนี้ เสียงเล็กๆที่มันฉุดรั้งไม่ให้เราประสบความสำเร็จสักทีนะนั่นคือเสียงในหัวของเราเสียงเล็กๆในหัวของเรานี่แหละเป็นตัวฉุดรั้งชั้นยอดเลยนะนอกจากพวกเสียงชาวบ้านนะเสียงเออเสียงนกเสียงกานะเสียงเราเองนี่แหละเขาบอกว่าคนเราในตัวเราเนาะมันจะมีอะไรเรียกอะไรนะมารมารดำนางมารดำกับนางฟ้าสีขาวเขาบอกว่ามันจะอยู่อ่ะอยู่กับเราคนละฝั่งเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบว่าเฮ้ยทิพย์มึงเก่งว่ะมึงมึงมึงเชื่อกูมึงทำได้อ่ะอันนี้คือตัวสีขาวบอกเราในด้านดีเสร็จปุ๊บไอตัวสีดำเนาะมันก็จะเริ่มบอกเลยเฮ้ยทิพย์มึงทำไม่ได้หรอกมึงจบมาแค่นี้เอออายขี้อายก็อายพูดก็พูดไม่เป็น ใช้โซเชียลก็ไม่เป็นมึงจะลุกขึ้นมาทำได้ยังไงวะเกี่ยวกับไอ้โลกออนไลน์เห็นไหมเนี่ยแหละคนเรามันจะมีสองด้านในตัวของเรา เองมันจะมีทั้งที่สนับสนุนและก็ที่ยับยั้งเรานี่จึงเป็นเหตุให้ว่าทำไมคนหลายๆคนอะถึงไม่สำเร็จบางคนก็สำเร็จช้านะพอเรานั่งฟังไปบอกเออจริงในหัวของเราเนาะมันจะมีเสียงเล็กๆที่มาสกัดกั้นเราอยู่ตลอดเวลาแต่เสียงนั้นอ่ะมันจะมีด้านไหนโดยมนุษย์ส่วนใหญ่จะมีด้านสีดำเนาะด้านมารดำที่มันแข็งแรงมากกว่านางฟ้าสีขาวเพราะอะไรเพราะคนส่วนใหญ่ว่าตัวเองดูถูกตัวเองพูดลดศักยภาพตัวเองไม่เคยชื่นชมตัวเองไม่เคยเติมพลังงานด้านดีให้กับนางฟ้าสีขาวของตัวเองเลยจริงไหมแต่คอยจะว่าตัวเองโอ้โหทิปมึงก็ไม่เก่งมึงเชื่อกูไอ้ทิปมึงหน้าตาแบบเนี้ยเออมึงหางานยากเออนะใส่แว่นแบบเนี้ยไม่มีใครมาสนใจดูดูแกหรอกเอออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่แบบทุกๆคนอะพูดให้กับตัวเองพอจะลุกขึ้นมาทำ จะทำได้ไหมนะ เออเราเป็นเด็กบ้านนอกอ่ะเออจบมาก็น้อยจะทำได้จริงหรอเห็นไหมเสียงเหล่านี้ทิพย์เชื่อว่าทุกคนมีเนาะทุกคนมีแล้วก็มีเยอะด้วยแล้วก็คิดบ่อยด้วยแล้วไอ้เสียงด้านดำเนี่ยนะด้านมารดำเนี่ยมาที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 เออขึ้นเสียงมันถี่มากนะเนาะเออเฮ้ยอย่าทิพย์อย่าทำเลยทำไปก็เจ๊งเฮ้ยทิพย์มึงเชื่อกูเหอะมึงไม่สำเร็จหรอกเออเฮ้ยทิพย์มึงไปแข่งกับเขาไม่ได้หรอกเฮ้ยทิพย์ความรู้มึงมีไม่เท่าเขามึงแข่งกับเขาไม่ได้หรอกเออมึงสู้เขาไม่ได้หรอกทิพย์เห็นไหมนะเสียงเหล่านี้จะมีมาอยู่ตลอดเวลาแต่ทีนี้พอทิพย์ฟังเขาเนาะเขาก็เลยบอกวิธีแก้มาว่าวันนี้ถ้าเกิดเสียงเล็กๆในหัวนะเมื่อเราจับสติตัวเองได้เมื่อไหร่เขาบอกว่า เราเนี่ย ยิ่งยิ่งคนที่ไม่เคยนั่งสมาธิเลยคนพวกนี้ใจจะวอกแวกไม่มีสมาธิเพราะเขาบอกว่าสติของเรามันเหมือนลิงโดดมาโดดไปโดดมาโดดไปเพราะวันหนึ่งคนคิดเยอะมากนะ ห้าหมื่นถึงหกหมื่นเรื่องต่อวันแวบเดียวคิดเรื่องใหม่ตาเหลือบไปเห็นอะไรคิดเรื่องนั้น เห็นทางนี้คิดอันนี้เห็นอันนั้นคิดอันนั้นอยู่ตลอดเวลามันเลยทำให้เราไม่เคยจิตนิ่งและเมื่อเราจิตไม่นิ่งเสียงในหัวของเรามันจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเขาถึงบอกว่าให้เราหัด สวัสดีค่ะพี่จีน่านะคะเขาบอกว่าวันนี้การที่เราเนี่ยเขาเรียกอะไรต้องฝึกนั่งสมาธิบ้างเพื่อให้จับจิตตัวเองเพื่อให้เรารู้สติว่าเฮ้ยเวลาเนี้ยเริ่มมีเสียงเล็กๆในหัวของเราแล้วเราเริ่มคิดไปทางด้านลบแล้วเราเริ่มพูดว่าตัวเองแล้วเราพูดชอบคิดว่าเฮ้ยแบบ คือด้านลบทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องการเรียนการทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกเรื่องที่มันเป็นเรื่องลบๆถ้าเรามีสติในการในการจับนะในการจับความคิดตัวเองเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับได้นะเออเมื่อเช้าที่ฟังมาเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับได้ว่าเฮ้ยวันเนี้ยตอนเนี้ยวินาทีเนี้ยคุณพูดลบๆอยู่คุณคิดลบๆอยู่คุณปล่อยให้ไอ้มารดำเนี่ยมันพูดกับคุณนะแล้วคุณก็ ฟังมันเขาบอกว่าให้รีบเลยนะเออรีบขอบคุณ สวัสดีค่ะโค้ชยุพินนะให้คุณรีบขอบคุณมาเลยอ่าขอบคุณนะเออมารดำจ๋าขอบคุณนะนะแต่ไม่ต้องยุ่งเออชีวิตฉันฉันจัดการเองอ่าบอกมันอย่างนี้นะเอออันนี้คุณต้องไปลองเพราะอันนี้ทิพย์ฟังมาเมื่อเช้าแล้วก็เลยเอามาฝากกันนะเพราะทิพย์เชื่อหลายๆคนมีเสียงเล็กๆในหัวเยอะมากและเสียงเล็กๆนี่แหละมันจะเป็นตัวฉุดรั้งเราสวัสดีค่ะพี่ขวัญพัฒน์นะคะนะเสียงเล็กๆนี้นั่นแหละจะเป็นตัวฉุดรั้งเราไม่ให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาทำอะไร นะมันจะไม่ให้เขาเรียกอะไรพอจะเรียนปุ๊บเฮ้ยมันยากทิพย์อย่าไปเรียนมันเลยเห็นไหมไอ้คุณปล่อยให้มารดำมีอิทธิฤทธิ์และเออพอจะลงมือทำบอกเฮ้ยเอาไว้ก่อนได้ไหมอ่ะขี้เกียจจังเลยเห็นไหมคุณปล่อยให้มันสำแดงเดชอีกแล้วเนี่ยเขาถึงบอกว่าเสียงเล็กๆเหล่านี้เป็นตัวฉุดรั้งเรานะคะเพราะฉะนั้นวิธีสยบมันเขาบอกว่าจับจิตให้ได้จับตัวเองให้ได้ว่าตอนเนี้ยตัวเองกำลังรู้สึกอะไรนะรู้สึกอะไรคิดอะไรอยู่เมื่อคุณจับสติตัวเองได้แล้วให้คุณรีบขอบคุณมันเลยนะอ่ะขอบคุณนะมันดำจ๋าเออไม่ต้องมายุ่งกับแม่นะลูกนะหนูอยู่เฉยๆเลยเดี๋ยวแม่จัดการเอง นะเออถ้าเขาเรียกอะไรนะถ้าพูดให้แบบนี้หน่อย มึงเงียบไปเลยเออ นะเออเราฟังมาเนาะมึงเงียบไปเลยมึงหยุดเลยเดี๋ยวกูจัดการเองเออนี่มันชีวิตกูเดี๋ยวกูจัดการเองมึงไม่ต้องมายุ่งอ่านะเออแล้วแต่เขาเรียกอะไรนะใครใครจะใช้คำแบบไหนก็ได้ที่ให้รู้สึกว่าเอ้ยพูดกับตัวเองแล้วอ่ะ คุณแบบสยบสิ่งเหล่านั้นได้อ่ะคุณจะใช้คำพูดอะไรก็ได้นะหรือจะเป็นแนวเรียบร้อยก็ได้เออจะเป็นแนวแบบเอ้ยดุดันหน่อยก็ได้แล้วแต่ที่คุณจะใช้แต่ให้ให้พูดนะเอออันนี้คุณต้องลองนะเพราะทิปก็ฟังเขามานะทิปฟังเขามาเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มมีเสียงเล็กๆมีการคิดลบอ่ะอารมณ์ลบๆแล้วแต่ที่คุณรู้สึกในด้านที่ไม่ดีให้คุณรีบขอบคุณแล้วให้เติมพลังงานบวกๆเข้าไปนะ เขาเรียกอะไรตอกย้ำตอกย้ำด้านดีเข้าไปในสิ่งสิ่งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่ะคุณเขาเรียกอะไรอ่ะทุกเรื่องหรือเรื่องการเงินก็เหมือนกันใครก็ตามที่เริ่มเริ่มแบบคิดเกี่ยวกับการเงินไม่ดีถ้าเกิดคุณเริ่มรู้ตัวให้คุณจับสติคุณแล้วคุณรีบเลยเออรีบขอโทษมันแล้วก็ตอกย้ำด้านดีไปนะคะใช้ได้กับทุกเรื่องนะอันนี้คุณต้องลองเอาไปทำเองนะเพราะเมื่อเช้าเรานั่งฟังมานะว่าไอ้เสียงเล็กๆนี่แหละเป็นตัวฉุดรั้งนะที่ที่ฟังแล้วแบบเฮ้ยมันใช่เลยสิ่งเหล่านี้แหละที่มันฉุดรั้งเราจริงๆพอเราจะจะมาทำอะไรเขาหน่อย <laughs> เจอเจอไปค่ะนะเพราะฉะนั้นเสียงเล็กๆนี้มันไม่ได้มาจากใครมันมาจากตัวเราเองที่เราคิดด้านลบรู้สึกลบเพราะฉะนั้นตัวเราเองเท่านั้นที่จะต้องขจัดมันไปนะถ้าเรายังคงปล่อยให้เสียงเล็กๆดังอยู่ตลอดเวลาเราจะเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จยาก การประสบความสำเร็จของเรามันจะไปได้ช้าเพราะอะไรคะเพราะพอจะทำอะไรหน่อยนะพอจะทำอะไรหน่อยเริ่มมีข้ออ้างพอจะทำอะไรหน่อยรู้สึกเอ้ยกลัวนั่นกลัวนี่นี่คือสิ่งที่เราให้กับตัวเองล้วนๆไม่มีใครมาทำอะไรให้กับเราเลยนะเพราะเราฟังเสียงเล็กๆละด้านลบๆบ่อยนะไอ้ด้านดีด้านนางฟ้าสีขาวเนี่ยทุกคนไม่ค่อยเติมพลังให้กับมันแต่วันนี้สิ่งที่คุณควรจะทำคือคุณต้องพูดชื่นชมตัวเองเติมพลังงานให้กับตัวเองบ่อยๆนะวันนี้มันอาจจะยังไม่ใช่นะเออบางคนโอ้โหฉันเขาเรียกกันนะเฮ้ยการพูดการจาฉันยังหล่อแหละอยู่เลยฉันยังรู้สึกว่าตัวเองไม่มีพลัง เพราะคุณสั่งตัวเองอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลาการพูดของคุณมันเลยไม่มีพลังมันเลยดูแบบเขาเรียกอะไรอะง่อยเปี้ยไม่มีแรงเออเหมือนแบตจะหมดคุณจะเป็นแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาเพราะคุณคิดและรู้สึกแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาวันนี้คุณต้องเปลี่ยนใหม่นะคุณต้องเปลี่ยนพลังงานตัวเองโดยการพูดตอกย้ำคำพูดดีๆคุณอยากเป็นแบบไหนเฮ้ยคุณอยากสวยคุณพูดไปเลยเฮ้ยฉันเนี่ยสวยที่สุดอ่าคุณอยากเขาเรียกอะไรดูหน้าเด็กอ่ะคุณพูดไปเลยโหฉันเนี่ยหน้าเด็กมากเออเด็กหน้าเด็กอายุสิบแปดตลอดเวลานะมันยังไม่เกิดอ่ามันยังไม่เกิดแต่พูดไปก่อนพูดตอกย้ำเพื่ออะไรคะเพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราเขาจำคำเหล่านี้นะคะพูดให้ตัวเองรู้สึกมีพลังโหทิพย์มึงสุดยอดว่ะเออมึงนี่คือผู้นำว่ะทิพย์นะ อยากเป็นแบบไหนพูดใส่ให้กับตัวเองเข้าไป เพราะบอกแล้วนะคะว่าไม่มีใครสามารถมาสร้างให้กับคุณได้นะ ตัวคุณเองคุณต้องสร้างเอง เพราะต่อให้มีคนเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านมาพูดชมคุณ ตัวคุณไม่ได้รับคลื่นเหล่านั้นจริงๆ คุณไม่ได้รู้สึกแบบนั้นจริงๆ บอกให้ตายคุณก็ไม่เป็นคนที่ไม่มีพลังนะ คุณก็เป็นคนไม่มีพลังเลย แต่ถ้าเกิดตัวคุณเองเนี่ยสื่อสารสิ่งเหล่านั้นให้กับตัวเอง คุณจะกลายเป็นคนที่เริ่มมีพลังโดยที่ตัวคุณเองน่ะไม่รู้ตัว คุณจะรู้สึกเฮ้ยคุณเชื่อมั่นนะ เชื่อมั่นตัวเองมากขึ้น นะ เพราะฉะนั้นเนาะ อันนี้เราไปฟังมา เราไปเจอมา เราก็เลยเอามาฝากกับเพื่อนๆกันนะคะ ลองเอากลับไปทำดู ทำก็ไม่ได้เสียหลาย ถูกไหม ทำก็ไม่ได้เสียหลาย เพราะอะไรคะ เพราะทิพย์ไม่ได้ให้คุณไปพูดกลางที่สาธารณะ เออ ทิพย์ไม่ได้ให้คุณไปแหกปากให้ชาวบ้านเขาฟัง แต่เราแค่ เฮ้ย เราจับจุดตัวเองได้ปุ๊บ เราคิดตามเลยบอกหยุด มึงหยุดเลยนะ มึงหยุด มึงไม่ต้องคิดอะไรแทนกูเลย เออ เดี๋ยวกูคิดเอง กูทำเอง เออ เพราะว่านี่ชีวิตกูเว้ย เดี๋ยวกูรับผิดชอบเองนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่จับได้นะคะ ให้คิดแล้วก็ตอกย้ำด้านดีไปนะคะ ลองดูนะ เออ ลองดู ทิพย์คิดว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยกับสิ่งนี้นะคะ เพราะเสียงเล็กๆนี้ทุกคนมี แล้วเสียงเล็กๆนี้มันจะแวบมาอยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้ต่อให้คุณ คุณเป็นคนประสบความสำเร็จอะ ถ้าเรียกนะ คนที่ประสบความสำเร็จมากๆอะ คนพวกนี้เขาจะนิ่งนะ คนพวกนี้เขาจะนิ่ง เสียงเล็กๆเหล่านี้จะทำอะไรเขาไม่ได้แต่เราเป็นคนทั่วไปที่แบบว่าเขาเรียกอะไร ปล่อยให้หัวสมองอะคิดแต่ด้านลบๆมาเรื่อง อ่า ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันเรื่องนะ เป็นธรรมดาว่าสิ่งเหล่านี้จะแวะเวียนนะ เข้ามาหาเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ทิพย์เชื่อว่ามันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดคุณเจอใครก็ตามที่อยู่รอบตัวคุณน่ะ เขาคิดลบๆพูดลบๆ คุณให้บอกเทคนิคนี้เขาไปนะ บอกเทคนิคนี้เขาไปแล้วเอาให้เขาลองใช้ดูนะคะ บอกแล้วนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งง่ายๆ ทิพย์ไม่ได้ให้คุณเสียเงินเสียทองนะคะ แต่แค่เป็นการเหมือนโปรแกรมสิ่งดีให้กับตัวเอง อยากเป็นแบบไหนให้พูดแบบนั้นนะคะ ต่อให้ความรู้สึก เฮ้ย ต่อให้รู้สึก เฮ้ย วันนี้มันตรงข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการ คุณไม่ต้องสนใจ คุณพูดไปเลยนะ ฉันนี่โคตรทรงพลัง เออ นะ ฉันนี่แบบมันสุดยอดว่ะ ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ฉันคือนักพูดสร้างแรงบันดาลใจนะ ฉันเป็นผู้หญิงมหัศจรรย์ ฉันแม่งโคตรสุดยอด เออ เห็นไหมแค่เนี้ยนะเมื่อคุณพูดตอกย้ำบ่อยๆบ่อยๆคุณจะกลายเป็นคนที่มีพลังโดยที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวนะคะ โอเค อันนี้คือเทคนิคดีๆสิ่งดีๆที่ทิพย์เอามาแบ่งปันกันนะคะ บอกแล้วนะ ลองไปลองทำดูนะคะ ไม่ได้เสียหลายแต่มันจะมีประโยชน์กับคุณมากๆเลย เพราะเสียงเล็กๆมันคอยกระซิบอยู่ข้างหูเราตลอดเวลานะ เออ มันมาอยู่ตลอดเวลามาอยู่ทุกวินาที แต่ถ้าวันนี้เราฝึกในการที่จะจับสติตัวเองแล้วตอกย้ำสิ่งเหล่านี้นะ มันจะหายไปเร็วนะคะ มันจะหายไปเร็วไอ้สิ่งเหล่านี้ มันขึ้นมาเราก็กดมันลง มันขึ้นมาเราก็กดมันลง แต่เราต้องฝึกกับมันตอนแรกๆถี่มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะ เอาไปฝึกทำกันนะคะ เป็นเทคนิคดีที่เอามาฝากกันเนาะ โอเค วันนี้ที่ไปแล้ว แล้วโอกาสหน้าจะกลับมาพบกับเพื่อนๆใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทิพย์ด้วย ขอบคุณค่ะ และโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ